กำไหมกำไหมกำไปกับปวดแขนอีก
อ่า
อืม
บัดนี้เทื่อที่สองเจ็ดสิบเก้ากรัม
อ่า
ระหว่าง
เจ็ดสิบเก้ากรัม
เจ็ดสิบเก้ากรัม
แมน แต่ว่าแนวทางงวดนี้หกกับเก้ามันตัวเดียวกันนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
หกสามอาจจะเป็นเก้าสาม
ครับครับ
เพราะว่า
อืม
มือขึ้นวันมือผมแอดไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดป่าดงน้องตาลเกิดเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นพี่น้อง
อืม
คือเขาเจ้านั่งปฏิบัติธรรมกันอยู่เด้แต่ว่ามันจะมีช่วงพักช่วงพักก็คือระยะสี่ทุ่มไปหาตีสามแอดเองนอนบ่หลับ
ครับ
นอนบ่หลับบัดนี้ครับปกติแล้วจะแต่งขันหาขึ้นไปไว้หัวบนนอนเจ้าของในป่าในดงเวลาเจ้าของไปนอนในป่าในดงก็จะแต่งขันหาไปไว้หัวบนนอน
อืม ค่ะ
แต่ว่ามื้อคืนนั้นก็เลยแต่งเข้าไปแล้วก็อธิษฐานขอพรบารมีพุ่มที่พุ่มทางพุ่มบ้านพุ่มว่าพุ่มวัดเพิ่นว่าลูกขออนุญาตบาดคำเด้อมื้อนี้ลูกมาขอพักอาศัยปฏิบัติธรรมล่ะล่องนั่งสมาธิให้มันได้สมาธิเด้อปู่เด้อก็ว่าสินะโอ้คนลุกยามๆเลยพี่น้องคนลุกยามๆบัดนี้ในนางไปน่ะลักษณะในนางไปน่ะมันบูบไหม
อืม
บูบคือเข้าไปนั่งกินเนื้อน้ำเขาเนี่ย
อืม
บูบคือเข้าไปคนลาบคนเนื้อน้ำเขาเนี่ย
อืม
บัดนี้ไปลากขางัวได้ไหมน้อง
อืม
ไปลากขางัวลักษณะเดียวกันเลยกับความฝันมือที่แอดไปนอนอยู่ราชบุรีตอนนั้นฝันกลางเว้นฝันกลางเว้นว่าไปเบิ่งเขาขางัวกันแต่ว่าบัดนี้กำลังก้มลงไปเบิ่งเขาเจ้าเนี่ยเขาเจ้าละปอบเนี่ยปอบเลือดอยู่ในโค้ง
อืม
สาดใส่เฮาจังซี่นะสาดใส่เฮาจังซี่เมื่อนั้นศูนย์หลายพี่น้องเกิดความศูนย์เล่นที่ว่าไปนอนอยู่ราชบุรี
อืม ค่ะ
แต่ว่าบัดนี้บัดนี้เกิดความสูญ
ค่ะ
มาความฝันมามาคล้องกันกับแอดเองไปปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ในความในบูบนั้นของบูบนั่นน่ะแอดไปดึงเนื้อ
ค่ะ
ในบูบนั่นน่ะแอดไปดึงดึงเนื้อคล้ายๆว่ามันมีบูบเดียวเท่านั้นเด้บูบเดียวเห็นแสดงว่าแนวทางงวดนี้มีแนวโน้มเข้า
อืม เข้า
ครับเพราะว่าขอพื้นที่พื้นทางถ้าแม่น
ได้ลากเนื้อเป็นขาเลย
แม่น ปกติแล้วมันจะนิ่งมันจะมันจะบ่เห็นหยังเลยเด้พี่น้องแต่ว่ามื้อนั้นมันมันหัดบูบมากคือเขาไปดึงขาเนื้อของเขาอ่ะเขากำลังขาเนื้อกันอยู่อ่ะ
ค่ะ
ครับครับครับ
มันมันมัน
บาดนี้เขาเลยสาดเลือดใส่จานแดะ
คนละหม่อง
คนละหมอง
อันสารเลือดว่าน่ะสารเลือดน่ะอยู่ราชบุรี
โอ้สุดนั่นนั่นคือว่าสันเถาะสุดนั่นน่ะฝันจังเสีย
ฝันในเลขชุดนี้ล่ะฝันลักษณะเกี่ยวกับเนื้อเนี่ยสองมือล่ะถามว่าฝันบ่มือปฏิบัติธรรมบ่ได้ฝันครับ
อืม
แต่ว่าในความที่ว่าเขานั่งสมาธิอ่ะปกติมันจะมันจะบ่บ่เป็นลักษณะแนวนี้
เออ
หรือว่ามันจะนิ่งไปเลยหรือว่ามันจะแต่ว่าในความฝันวูบหนึ่งของเฮาอ่ะ
ค่ะ
ในในที่เฮานั่งสมาธิมันเห็นเฮาไปลาดเนี่ย
อืม
อื
บัดนี้
ม
อายุเท่าใดล่ะค่ะ
อายุเท่าไหร่
ค่ะ
อายุผมมันห้าสิบปีห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดปี ย้ำแนวทางงวดนี้แอดเองนั่นพวกมีความมั่นใจว่าเพิ่นน่ะย้ำแนวทางให้งวดนี้ก็คือสามหกและเก้าเจ็ดแต่ว่าให้พี่น้องแฟนคลับแฟนช่องกลับหัวไว้นำเลยเด้อครับ
ครับครับครับ
ค่ะ
คันบ่กลับอีกตับแตกได้พี่น้องน้องเชื่อหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน
ครับ
เออคือมั่นใจตัวนี้เห็นบ่
แม่นครับ
นี่บ่สามหกเจ็ดเก้าเลยค่ะเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้ากับมันใจเลยพี่น้องย่านมาบนมาล่างอะไรวันนี้ย่านมันแตกล่ะ
อืม
ทำปกติแล้วนะสมาธิจะบ่เห็นในลักษณะนี้นี่นะ
ค่ะ
เอาง่ายๆว่ายืนเบิ่งเจ้าของเนี่ยดึงขาเนี่ย
อืมเออ
ดึงขาเนี่ยเลยล่ะ
ดึงขาเนื้อ
แม่น
คือมั่นใจชุดนี้ล่ะ
มันใจชุดนี้แหละครับพี่น้อง
อ่ะฟังมาเด้อพี่น้องเอ้ยตาเหลือเพิ่นปล่อยแล้วครับวันนี้ครับ
มันใจชุดเนี่ย ตัวเลขแนวทาง
สามหก
เออช่องนี้เอ่อนี่นะหน้าพารวยมาติดตามมาแล้วครับผม
แอดเอง
ครับ
ตัวเนี้ย
อืม
มีสิทธิ์จับหัวได้ครับ
สามเก้าสามหก
แมน
อยู่เป็นเก้าสามบ่เนาะ
แมนครับ
อื
มันเป็นไปได้
ม
ครับ
เนี่ยตัวเนี้ย
เลขหกกับเลขเก้ามันเลขตัวเดียวกันเนาะ
แมน ถามว่าเจ็ดเจ้ามั่นใจบ่มั่นใจให้กันครับ
ครับ
ดีบดีมากทั้งบนทั้งล่างพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องย่อเข้ามาเลยเด้ครับ
ครับ ครับครับผม
จับนิ่งๆดูจานแดงเอาเอามือออกใส่กันเลขกันหน่อยจานแดงมาแห้งๆตัวใดค่ะ
มาแค่แค่สามหกกับสามเก้า
ครับครับ
สามหกสามเก้า
สามเก้านะครับผม
สามหกหกสามสามเก้าเก้าสามเนาะกลับไปกลับมาเนาะอาจารย์แหล่เนาะ
ครับ
ครับผม
มันรุ่นกันพี่น้องวางว่าวันสิบเจ็ดวันสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยงวดที่สามแตกบ่แตก
ครับ
ถือมาสองงวดแล้ว
แม่นสองงวดนี่ก็คือ้
โอ
หางเดียวกับสองหาง
คือส่วนตัว
งวดที่แล้วศูนย์สี่ห้าแปด
ครับ ครับ
ค่ะห้าแปดเนาะ
งวดก่อนสี่หนึ่งตัวเดียวโคโลครับ
โอ้
วันนี้มันรุ่นกันพี่น้อง
ครับครับครับ
ต่องวดที่สามกัน
อ่าเป็นงวดที่สามที่อาจารย์แหล่เพิ่นถือมาแล้วสองงวดติดค่ะเงินงวดนี้มั่นใจปะค่ะ
มั่นใจว่ามั่นใจได้พี่น้อง
ฝันดีเนาะ
ปันดีปันนี่สองงวด
ฝันคือคือพี่น้องเอ้ยคันเห็นเนื้อเห็นเลือดจังสีส่วนมากมันสิถือเลขเนาะ
แม่น งวดก่อนนั่นสร้างมันดึกเหนือใส่
โอ
งวดห้าแปดนะ
้
งวดนี้แนมเห็นเจ้าของไปดึงขางว่ะ
อืมอืมอืม
ใน
น่ะ
ครับ
สมาธิเด้แต่ว่าในความฝันอยู่ราชบุรีน่ะเขาเจ้าของสิไปก้มมึงเขาซ้อยลาบอยู่ในโค้งอะนะ
อืม
เพราะยังไงล่ะสาดเนื้อเลือดใส่ห้องสินะก็เลยสวนได้เหมือนนั้นโอ้มันจะได้มาสาดเลือดแต่ก็ขับรถมากก็ขึ้นไปนำ
อืม ค่ะ
ย้านเจ้าของเกิดอุบัติเหตุ
โอ้
คิดไปนำอะนะบ่เคยฝันลักษณะกลางเว็นจั่งซี้จักเทื่อ
ค่ะงวดนี้
ก็ห่ามีโชคมีชัยไปนำกันครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์แหล่หลายๆ
ครับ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 
สวัสดีครับ
เป็น
ครับ
สวัสดีครับ
แนวทาง
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
เท่านั้นเด้อค่ะเด้
ครับสวัสดีครับผม
ับสวัสดี
อ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ชอบก็จังตามบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ
เออ
ครับสวัสดีครับ
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ
ให้เป็นให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับผม นี่แหละครับเป็นแนวทางของอาจารย์แหล่ครับพี่น้อง ให้ไปพิจารณาเอาเด้อครับ เป็นเพียงแนวทางของอาจารย์แหล่นะครับมันแตกมาแล้วสองงวดครับผม สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับช่องเสี่ยนิรนามพารวยครับ ติดตามนะครับอาจารย์แหล่ครับ แตกมาแล้วสองงวดครับผม สวัสดีครับ